สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเจาะลึกข่าวที่พูดตรงๆเลยว่า มันช็อกหัวใจคนไทยทั้งประเทศ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นแค่ภาพข่าวธรรมดา แต่มันคือการตบหน้าศรัทธาของชาวพุทธทั้งแผ่นดิน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่ตำรวจบุกตรวจรถเก๋งต้องสงสัย และสิ่งที่เจอข้างใน มันไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่ยาเสพติด แต่เป็นพระและสีกา ที่กำลังอยู่ในสภาพแนบชิดกันแบบเกินคำว่าใกล้ชิด ผมถามหน่อยเถอะครับ นี่มันอะไรกัน จีวรที่ควรเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบ ความศรัทธา กลับถูกฉีกทิ้งด้วยพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่ควรเกิดขึ้นแม้แต่วินาทีเดียวในสมณเพศ แล้วทำไมต้องเกิดในรถยนต์กลางเมือง แถมยังเป็นเวลากลางวันแสกๆ นี่คือการไม่เกรงกลัวต่อสายตาคน ไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งกฎหมายของสงฆ์ เหตุเกิดช่วงเที่ยงวัน ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถต้องสงสัยจอดในจุดเปลี่ยว เมื่อตรวจสอบก็ต้องผงะ เพราะภาพที่เห็นคือ พระกับผู้หญิงกำลังอยู่ในสภาพผ้าหลุดลุ่ยแบบไม่ต้องเดาต่อว่ากำลังทำอะไร คำถามคือ ถ้าตำรวจไม่มาเจอ แล้วเรื่องนี้จะดำเนินไปถึงขั้นไหน พระรูปนี้ไม่ได้เป็นแค่พระธรรมดา แต่เป็นคนที่สวมจีวร กินข้าวจากเงินทำบุญของชาวบ้าน ได้รับความเคารพจากชุมชน แล้วนี่คือสิ่งที่ตอบแทนสังคมหรือ สีกาที่อยู่ด้วยกัน คุณคิดว่าเธอไม่รู้เหรอว่ากำลังคบหากับพระ หรือว่ารู้แต่ก็ไม่แคร์ การสึกเกิดขึ้นทันทีหลังตำรวจพาทั้งคู่ไปยังสถานี เพราะนี่คือความผิดชัดเจนที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ พระที่ทำผิดวินัยชัดแบบนี้ ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีการอธิบายใด ๆ ที่จะทำให้ศรัทธากลับคืนมาได้ แต่ปัญหาที่ผมอยากถามคือ นี่เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า เรามีข่าวพระพัวพันกับสีกาแบบนี้บ่อยมาก และเกือบทุกครั้งจบแค่สึก แล้วก็เงียบ ไม่มีการตามต่อว่าหลังจากสึกไปแล้ว คนเหล่านี้ยังมีบทบาทในวงการศาสนาหรือเปล่า ยังติดต่อกับคนในวัดหรือเปล่า หรือว่ายังใช้ความรู้และ connection จากการเป็นพระไปหาผลประโยชน์อยู่ ผมอยากให้ทุกคนคิดตาม ศาสนาพุทธบ้านเรามีปัญหาใหญ่คือการคัดกรอง และการควบคุมพระสงฆ์ที่บวชเพื่อประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าศึกษาธรรมะ พระบางรูปบวชเพราะหนีปัญหา หนีหนี้ หนีคดี พระบางรูปบวชเพื่อหาช่องทางเข้าถึงทรัพยากรของวัด และในที่สุดก็ลงเอยด้วยข่าวฉาวแบบนี้ ถามหน่อยครับ เราจะปล่อยให้ศรัทธาที่สร้างกันมานับพันปี พังลงเพราะคนไม่กี่คนแบบนี้จริงเหรอ ถ้าสังคมไม่เริ่มเอาจริงเอาจัง ปัญหานี้จะวนซ้ำ แล้วเราก็จะได้เห็นภาพแบบพระสีกาอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อไป หลายคนบอกว่าก็แค่พระรูปเดียวทำไมต้องดราม่า ไม่ เพราะพระคือสัญลักษณ์ของศาสนา และการที่คนใส่จีวรทำผิด มันกระทบภาพลักษณ์ทั้งระบบ เหมือนตำรวจคนหนึ่งรับสินบน มันทำให้ภาพตำรวจทั้งประเทศมัวหมอง ในมุมกฎหมายสงฆ์นี่คือความผิดชัดเจน ผิดวินัยร้ายแรงต้องสึกทันที แต่ในมุมจิตใจชาวพุทธมันคือการหักหลังความไว้ใจ แล้วคุณคิดว่าหลังจากนี้ สาธุชนที่เคยถวายปัจจัยจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเห็นภาพแบบนี้เต็มหน้าฟีด คุณจะรู้สึกยังไง จะยังพาลูกไปทำบุญที่วัดแบบไม่ระแวงหรือไม่ หรือจะเริ่มตั้งคำถามกับศาสนาที่คุณนับถือมาตลอดชีวิต มีคนด่าแรงๆว่านี่ไม่ใช่พระแต่เป็นโจรในผ้าเหลือง และมีคนที่พยายามมองว่านี่เป็นปัญหาบุคคลไม่ใช่ปัญหาศาสนา แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหน ความจริงก็คือ ภาพนี้มันทำลายความศรัทธาไปแล้ว ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นจุดเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ดราม่า3วันแล้วหาย แต่ต้องมีการแก้ระบบตั้งแต่การบวช การตรวจสอบพฤติกรรม การลงโทษ และการติดตามหลังสึก เพราะถ้าเราไม่จัดการจริงจัง เราจะได้เห็นพระในข่าวฉาวอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อไป ท้ายที่สุด ผมอยากบอกกับคนที่ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนา อย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะพระดีๆยังมีมาก แต่เราต้องช่วยกันปกป้องศาสนา โดยไม่ปกป้องคนผิด ไม่ปกป้องพฤติกรรมเลวๆ เพียงแค่พวกเขาสวมจีวร จีวรไม่ใช่เกราะป้องกันความผิด นี่คือข่าวที่ไม่ควรเกิด แต่เมื่อมันเกิดแล้ว เราต้องไม่ลืม ต้องพูดถึง ต้องเอามาเป็นบทเรียน แล้วฝากถามทุกคนอีกครั้งว่า เราจะปล่อยให้ศรัทธาที่บรรพบุรุษสร้างมาหลายร้อยปี พังเพราะคนไม่กี่คนจริงเหรอ?